สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ พามาดูผักข้างบ้านเหมือนเดิมค่ะ ผ่านไปได้สองอาทิตย์นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเลย ดูนะคะ ผักแป้นกะหล่ำปลีของเราโตกันหมดแล้ว ดูผักแป้นกระถางนี้ค่ะ ใหญ่มาก สวยมาก เป็นผักอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกมากเลยนะคะ นี่ ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ตลอดทั้งปี หลายๆปีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าปีเดียวนะคะ เราจะปลูกใส่กระถางแบบนี้ค่ะ ที่บ้านเรา เราจะตัดทุกๆสามอาทิตย์นะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ ส่วนมากเราจะปลูกผักใส่กระถางนะคะ บ้านเรา เพราะว่าพื้นที่เรามีน้อยค่ะ นี่ติดถนนหลวงแบบนี้เลย เดี๋ยวนะคะ ผักแป้นก็จะใส่กระถางค่ะ กระถางใหญ่ๆเลย กระถางใบนี้นะคะ ตัดทีนึงจะได้ประมาณ ห้ากิโลกรัมค่ะ อันนี้คือเราเพิ่งตัดไปนะคะ ได้สองอาทิตย์แล้ว อาทิตย์ต่อไปจะเป็นอาทิตย์ที่สาม สองอาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าสามอาทิตย์ก็จะเท่ากับกระถางแรกที่ถ่ายให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะประมาณเท่านี้ค่ะ สามอาทิตย์จะประมาณนี้นะคะ ความยาวเท่ากระถางสีดำนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ นี่คือกะหล่ำปลีที่เราปลูกเองนะคะ อายุจะครบสองเดือนแล้วค่ะ นี่อายุสองเดือนแหละ นี่ โตเท่านี้เลย นี่เท่าฝ่ามือแล้วค่ะ มาอาทิตย์นี้กะหล่ำปลีโตแล้ว ห่อแล้วนะคะ สวยมาก ปลอดสารปลอดภัยนะคะ แต่ละวันก็ เช้ากับเย็นก็ต้องมาเก็บหนอนให้กะหล่ำปลีนะคะ เราก็จะปลูกข้างบ้านไว้แบบนี้แหละค่ะ นี่ชั้นแรกเราก็จะปลูกผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ ใส่กระถางดำล้อมไว้นะคะ แล้วแปลงกะหล่ำปลีของเราเราจะใช้ก้อนอิฐ ก้อนอิฐนี่นะคะ ก้อนอิฐเห็นไหมคะ อิฐสีเทาๆแบบนี้ราคาไม่สูงนะคะ เอามาตั้งขึ้นแค่ก้อนเดียวนะคะ แล้วเราก็ใส่ดินข้างในปลูกกะหล่ำปลี หน้านี้หน้าหนาวเราปลูกกะหล่ำปลีนะคะ ถ้าหน้าร้อนเราก็ปลูกพริกปลูกมะเขือนะคะ ปลูกทุกอย่างที่เรากิน นี่ดูหนอนทำ นี่ดูนะคะ หนอน หนอนจะแอบ แอบมาเจาะผักเรา เห็นไหมคะ มีรูโบเต็มเลย นี่คือผลงานของหนอนทั้งนั้นค่ะ ปลอดสารปลอดภัยนะคะ เรากำจัดหนอนด้วยการ ใช้มือเรานี่แหละค่ะ เก็บออก แล้วเราก็จะได้กินผักที่ ปลอดสารปลอดภัยหวานกรอบเลยนะคะ นี่เราก็จะปลูกแบบนี้แหละค่ะ รอบตัวบ้านเราไว้ บ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ นี่บ้านหลังนี้ฝั่งนู้น ฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นผักแป้นเหมือนกันกะหล่ำปีแล้วก็ดอกกุหลาบค่ะ นี่แหละเราก็จะปลูกรอบๆบ้านของเราไว้ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นไว้นะคะ หลักๆเลยจะมีแต่กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนี่คือปลูกครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ตลอดเลยนะคะ หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนอยู่ได้สวยงาม นี่ค่ะ มีดอกด้วยช่วงนี้ออกดอก ใครที่ชอบทานผัดอะไรนะ ผัดเครื่องในดอกกุ้ยช่ายนี่กินได้นะคะ เอาไปทำได้ แต่ว่าอย่างบ้านเรา เราไม่ค่อยได้กินมันก็เลยบานแบบนี้ให้ดอกสวยเลยนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สามารถทานได้ด้วย นี่คือดอกกุ้ยช่ายนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็น นี่คือดอกบานนะคะ ถ้าดอกตูมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่ที่เอาไปกินก็จะกินดอกตูมๆแบบนี้นะคะ ดอกตูมๆเล็กยังอ่อนอยู่ นี่ประมาณนี้ค่ะ ดอกกุ้ยช่ายหรือว่าดอกผักแป้นนะคะ นี่แล้วก็จะมีผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่ก็คือเอาไปทำผักดองนะคะ ปลูกแค่สี่ห้าต้นนี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ ทำผักดองหนึ่งทีทีละหนึ่งถุง เหมือนเราไปซื้อที่ตลาดถุงละสิบบาท ของเราได้เยอะกว่านั้นนะคะ เราก็จะทำทีละหนึ่งถุงเก็บไว้กินเอง นี่แหละค่ะ นี่ก็คือกะหล่ำปลีเหมือนเดิมนะคะ ดูหัวนี้ค่ะ หนอนทำลายจนพรุนไปหมดเลย ผักของเราปลอดสารจริงๆนะคะ แต่ว่าทุกวันเราต้องมาเก็บหนอน ถ้าถ้าถ้าหัวไหนต้นไหนหนอนไม่เข้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก แล้วก็หัวใหญ่มากด้วย ถ้าตัวไหนโดนหนอนแทะนี่เขาก็จะต้นเล็กลงมา นี่แบบนี้ อันนี้คือโดนหนอนทั้งนั้นนะคะ นี่ นี่ก็โดนหนอน หนอนนี่แบบว่าต้องหาทุกคืน หาทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ดูนะคะ โดนเจาะจนพรุนไปหมดเลยหนอนน่ะ ทำเขาซะจนพรุนเลย นี่แหละค่ะ ผักปลอดสารปลอดภัยรอบบ้านเราเอง นี่ก็ผักเสี้ยนเหมือนเดิมนะคะ ผักเสี้ยนแล้วก็ผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นนะคะ นี่พริกนะคะ ไม่ได้เก็บแห้งคาต้นไปเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีเหมือนกันค่ะ อ่า นั่นนะคะ ที่เป็นกระถางที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นั่นก็คือผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่ายเหมือนกันนะคะ เราตัดไปตอนวันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ นี่คือหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หกวันผ่านไปนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าหนึ่งอาทิตย์จะเป็นพรุ่งนี้ ต้นกุ้ยช่ายที่เราตัดก็จะงอกขึ้นมายาวประมาณนี้แหละค่ะ จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ อันนี้คือเราตัดไปตอนวันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ หกวันผ่านไปเห็นไหมคะ ต้นกุ้ยช่ายก็งอกขึ้นมายาวแล้ว นี่ ส่วนอาทิตย์นี้เราจะตัดกระถางนี้ค่ะ ดูความสวยนะคะ สวยมาก สูงมาก ต้นยาวขาวอวบ กรอบมากเลยนะคะ แบบนี้ ลูกค้าที่ซื้อผักเราไป เอาไปทำกุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายนึ่งนะคะ แต่ละอาทิตย์เราก็จะมีรายได้จากผักที่เราปลูกรอบบ้านของเราเอง รอบที่แล้วเราตัดแค่ตรงนี้นะคะ นี่ที่สั้นๆทั้งหมดนี้ เราสร้างรายได้ครั้งนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ แค่ไม่กี่กระถางเองนะคะ แล้วเราก็จะตัดทุกอาทิตย์ รายได้ก็จะเกิดทุกอาทิตย์ นี่ตามนโยบายนี้เลยค่ะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เรากินด้วย ส่วนที่เหลือเราก็แบ่งขายด้วยนะคะ ก็สร้างรายได้จากพื้นที่เล็กๆ ภายในบ้านของเรา รอบๆบ้านของเราเองนะคะ เป็นความสุขเล็กๆที่เราสร้างขึ้นเอง โดยการได้ชื่นชมนะคะ ผักที่เราปลูกในแต่ละวันตอนเช้ามาเราก็มารดผักแล้วก็ชื่นชมเขาแล้วก็ได้กินผักที่แบบว่าปลอดสารปลอดภัยนะคะ กินแบบสบายใจเลย ส่วนฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นไม้ผลค่ะ ฝรั่งหงเป่าสือก็ดกพอให้ได้เก็บกินนะคะ ตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าเราปลูกที่บ้าน รุ่นหนึ่งใหญ่รุ่นหนึ่งก็เป็นแซมขึ้นมาเป็นดอกเป็นลูกเล็กแบบนี้ค่ะ เป็นรุ่นรุ่นไปเราก็จะได้เก็บผลผลิตกินตลอดทุกๆเดือนก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นดอกเป็นผลตลอดเวลานี่ค่ะ นี่คือลูกเลี้ยงค่ะ ส่วนที่ห่อไว้นั่นคือน่าจะพอกินแล้วนะคะ เราก็จะได้กินผลไม้ที่เราปลูกเอง กรอบอร่อยมาก เพราะว่าเขาสดมากๆเลยเนี่ยค่ะ ต้องโตเท่าลูกมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถุงพลาสติกมาห่อ ถุงพลาสติกที่เราห่อก็คือถุงพลาสติกสำหรับใช้ห่อผลไม้นะคะ นี่ค่ะ ข้างบ้านของเราเอง เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็จะมีผักหวาน ผักหวานที่แซมอยู่ในต้น อ่า ฝรั่งนะคะ ฝรั่งหงเป่าสือ เราจะปลูกแซมไปด้วยกันค่ะ ต้นผักหวานนะคะ ก็จะเนี่ยแหละที่จริงแทงยอดนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย จะอยู่ตรงนี้ นี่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 เห็นไหมคะ นั่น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  นั่นแหละค่ะ ที่เป็นยอดผักหวาน ผักหวานป่าด้วยนะคะ แต่ว่าเราเอามาปลูกที่บ้าน ก็เลยกลายเป็นผักหวานบ้าน แต่ที่จริงเป็นผักหวานป่านั่นแหละค่ะ แล้วเรารดน้ำตลอดนะคะ เขาก็เลยมียอดแตกยอดให้เราได้กินตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ นี่เป็นส่วนภายนอกของบ้านเรานะคะ นี่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็ปลูกไว้ค่ะ พอได้เด็ดใส่ต้มยำ นี่นะคะ รอบนอกของบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในโรงเรือนนะคะ ว่าเราปลูกอะไรตอนนี้ นี่ค่ะ เข้าไป นี่มีชะอมนะคะ ชะอมไร้น้ำค่ะ แล้วก็มีโหระพา มีใบแมงลักนะคะ อันนี้ไม่ค่อยสวยมาก แต่ว่าก็มีให้ได้เราได้เก็บกินตลอด มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีใบแมงลักที่เราปลูกใส่กระถางไว้ อันนี้คือ อันนี้คือเห็นไหมคะ อันนี้คือ ต้นกล้า สลัดนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกล้าสลัดอิตาลีนะคะ อันนี้จะเป็นกรีนโอ๊คค่ะ รอบนี้เราจะลงสลัดอิตาลีเยอะนะคะ สลัดอิตาลีก็คือสองถาดเลย แล้วก็จะเป็น Red Oak แล้วก็ Green Cos นะคะ นี่คือต้นพันธุ์ต้นกล้านะคะ ต้นเบี้ยเนาะ ต้นกล้าของสลัดค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แปลงผักสลัดของเราก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ Green Cos นะคะ Green Cos คือ ตัดใกล้จะหมดแล้วค่ะ เราทำทั้งหมดมีทั้งหมดคือสี่แปลงนะคะ ที่เคยลงคลิปไปแล้ว ตอนนี้เราตัดมาจนเหลือแค่แค่นี้แหละค่ะ สองแปลง แต่ว่าไม่เต็มสักแปลงนะคะ ลูกค้าก็จะทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ Green Cos ของเราจะใหญ่มาก ต้นหนึ่งนะคะ ฝ่ามือจาง ยังใหญ่กว่า สวยงามมากค่ะ หน้านี้ หน้านี้ Green Cos สวยมากๆค่ะ แล้วก็กรอบรสชาติหวานมาก นี่ต้องขยายออกขยับออกนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่กว่ากล้องอีก นี่ค่ะ หนึ่งต้น อันนี้เมื่อเช้านี้ตัดไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ สวยมาก ดูก้านเขานะคะ ก้านใหญ่ๆกรอบๆเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ หวาน เอาไปกินกับอะไรเมนูเด็ด หลักๆก็คือส้มตำค่ะ ส้มตำนี่คือแบบ กินแล้วเข้ากันมาก อร่อยมากๆ อ่า บางคนก็เอาไปกินกับเมี่ยงหมูสามชั้น บางคนก็กินปลาเผานะคะ Green Cos บ้านเราปลอดสารปลอดภัยค่ะ แต่ละวันก็ต้องมาเก็บหนอนเหมือนกับกะหล่ำปลีเลยค่ะ เพราะว่าหนอนก็ชอบชนิดไหนที่มีใบห่อเข้าข้างในนะคะ หนอนจะแอบอยู่ตรงรูข้างในตรงนี้ค่ะ แอบเรากินผักของเราจน เสียหายไปแล้วหลายต้นนะคะ เพราะว่าเรามองไม่เห็น พอผักห่อแล้วหนอนก็เข้าไปแอบข้างในได้ Green Cos นะคะ Green Cos ที่เหลืออยู่แค่ไม่กี่ต้นแล้ว แต่ว่าต้นหนึ่งก็ได้แล้วนะ ต้นละเท่าไหร่ดี สิบถึงสิบห้าบาทค่ะ ถ้าชั่งตามน้ำหนักนะคะ นี่แต่อันนี้เหลือไว้ทานเองค่ะทุกคน ลูกค้าก็เอาไปส่งเรียบร้อยแล้ว เหลือไว้ให้คนปลูกทานลองลองทานดูบ้าง คนปลูกก็ชอบมากเลยนะคะ นี่เราปลูกผักปลอดภัยปลอดสารปลอดภัยก็เพื่อที่เราจะเอาไว้รับประทานเองด้วยนะคะ กินกับส้มตำอร่อยมากๆเลยค่ะ กินคอนหัวใหญ่ๆเลยค่ะ ทุกคนทุกคนแบบว่าอยากให้มาเห็นของจริงนะคะ ผักเราต้นใหญ่มาก ต้นหนึ่งเกือบครึ่งโลนะคะ นี่ฝั่งนี้ค่ะ และผักข้างบ้านปลูกผักข้างบ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าต้นไหนหนอนกินจะเป็นอย่างไร นี่ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ นี่พอหนอนเข้าจะเสียหายแบบนี้นะคะ จะทำให้ก้านของผักเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีรูแหว่งเว้า มี นี่แหล่งกบดานเขาจะอยู่แบบนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมคะ แหล่งกบดานของหนอนก็จะอยู่แบบนี้แหละ นี่ค่ะ หนอนจะแอบอยู่แบบนี้ละค่ะ แล้วก็จะเข้าไปทำลายผักของเราข้างในยอดเลย ข้างในยอดผักของเราแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ผักของเราเสียหายแบบนี้ก็เราก็จะไม่ได้ขายให้ลูกค้านะคะ เราจะเอาไว้กินเองค่ะ เพราะว่าไม่สวยค่ะ แต่ต้นอื่นๆก็ต้องคอยระวังนะคะ ถ้าเราเห็นแล้วหนึ่งต้น ต้นต่อไปเราต้องแบบต้นไหนที่อยู่ใกล้นะคะ เราต้องรีบตัดส่งลูกค้าเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวหนอนมันจะกระโดดข้ามไปกินต้นหนึ่ง <laughs> จะเสียหายหลายต้นกว่าเดิม นี่แหละค่ะ แล้วฝั่งต่อมานะคะ แปลงต่อมาก็จะเป็น Red Oak ค่ะ สวยมากๆ กำลังเลยค่ะ กำลังสวยแบบ ต้นใหญ่มาก เป็นชั้นๆเลยนะคะ ผักของเราจะกรอบแล้วก็มีรสชาติหวานนะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆเลยนะคะ ดินที่เราปลูกนะคะนี่ อ้อ พอเห็นดินแล้วก็เลยนึกได้ มีเพื่อนๆบางคนถามว่าดินที่เราปลูกเราใช้ดินอะไรนะคะ ดินที่เราปลูกนะคะ จะเป็นดินที่เราหมักเองทำเองนะคะ โดยเราจะใช้ดิน เราจะใช้ดินแล้วก็แกบดิบ แกบดำนะคะ เปลือกไข่นะคะ เห็นไหมคะ เปลือกไข่ที่เรากินแต่ละวันนี่แหละค่ะ นี่ เราก็เอามาทุบๆ แล้วก็เอาใส่ลงไปในดินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ อ่า ใบไม้แห้งนะคะ ตอนที่เราหมักดินนะคะ แล้วเราก็หมักไว้ในแปลงของเราแบบนี้แหละค่ะ เอาผ้าใบดำมาคลุมไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็จะเปิดออก คลุกเคล้าดินให้เข้ากัน เขาก็จะมีดินที่ลักษณะคล้ายแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเราปลูกมาหลายรอบแล้วเนาะ ดินของเราก็จะดำแล้วก็มีเนื้อที่แบบ นี้นะคะ ร่วนซุยแบบ ละเอียดเลยนะคะ นี่ ผักสลัดชอบมากค่ะ ดินแบบนี้โตเร็ว นี่แหละค่ะ ในส่วนของดินนะคะ นี่ในส่วนของผักก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เราใช้แค่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวค่ะ แล้วก็เราจะรดน้ำหมัก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวทุกเช้าให้ผักของเราเพิ่มรสชาติหวานกรอบนะคะ ให้ปุ๋ยทางใบนี่เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาเปล่า จะสวยกว่าอยู่ในกล้องอีกนะคะ ทุกต้นค่ะ แบบถ้าเป็นคนก็จะแบบ สดชื่นหน้าตาผ่องใสแจ่มใสมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสองแปลงนั้นวันนี้เราจะขุดดินตากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปลูกชุดต่อไปที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เหลือเท่านี้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู นี่แหละ ปลูกผักข้างบ้านปลอดสารปลอดภัยนะคะ พื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้นะคะ นี่คือภายในบ้านของเราเลยนะคะ ใช้แปลงขนาดความกว้างประมาณ เมตรยี่สิบนะคะ ความยาวประมาณสามถึง สามถึงห้าเมตรนะคะ แล้วแต่แปลงนะคะ ความสั้นความยาวของพื้นที่บ้านก็ ก็คือตรงไหนแคบก็สั้นลง ตรงไหนกว้างก็ยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ปลูกผักข้างบ้านปลอดสารปลอดภัย ปลูกผักไว้กินเองแล้วมีรายได้ด้วย เพราะว่าเหลือกินเราก็แบ่งขายนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ